อ่าสวัสดีครับ เดี๋ยวเราจะมาทำ paneling นะครับ paneling ก็คือการแบ่ง นะครับ แบ่งชิ้นงานออกเป็นหลาย ๆ ชิ้นในกรณีอย่างนี้อย่างเช่น สมมุติโต๊ะเราเป็นโต๊ะมาตรฐานนะครับ หกสิบคูณเก้าสิบเซนติเมตรนะครับ แต่ชิ้นงานของเราจะตัดเนี่ยก็คืออ่าสี่สิบเซนติเมตรคูณสองร้อยเซนติเมตรซึ่งมันยาวกว่าชิ้นงานนะครับ มันยาวไม่ใช่สิ ซึ่งชิ้นงานเนี่ย มันมีขนาดยาวกว่า โต๊ะของเรานะครับ โอเค อันดับแรกก็คือ หนึ่ง คุณจะต้องทำ พื้นที่โมเดลนะครับ ให้เท่ากับขนาดงานจริงนะครับ ผมก็สร้างพื้นที่โมเดลนะครับ ก็คือ สี่ร้อยคูณหกร้อย อ่าเราสร้างใหม่นะครับ new model นะครับ ก็คือ สอง เมตรคูณสี่สิบ เซนนี่แหละ ผมก็สร้างตามนี้ก็กดโอเค นะครับ ต่อไปผมก็ เขียนงานเนาะ แต่ในที่ความรวดเร็ว ผมก็เอางานมาวางนะครับ งานก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ก็คือพอดีกับ โมเดลพอดีเลยนะครับ <coughs> ถ้าคุณทำโมเดลใหญ่กว่าก็ได้นะครับ แต่ทำเล็กกว่าไม่ได้นะครับ เพราะมันจะไม่แบ่งให้ โอเค ต่อไปนะครับ หลังจากได้แล้วนะครับ เราต้องทำ tool path นะครับ tool path ก็คือโปรไฟล์ตัดก่อน ในที่นี้ผมจะตัดฉลุนะครับ ผมก็เลือกโปรไฟล์นะครับ finish depth สมมุติเป็น password สิบ มิลเนาะนะครับ ผมเลือกดอก สี่ มิลตัดนะครับ สี่ มิลลงครั้งเดียว สิบ มิล นะครับ ชิ้นงานคือ สิบ มิลนะครับ โอเค ผมก็ได้แล้วผมก็ calculate นะครับ สักครู่นะครับก็จะได้ tool path นะครับ ผมลองซิมดูนะครับ ซิมดู พับนะครับ ก็จะได้แบบนี้ นะครับ ก็จะได้แบบนี้ซิมแบบหยาบ แต่คราวนี้ เราบอกแล้วว่าชิ้นงานของเราเนี่ยมันใหญ่กว่าโต๊ะนะครับ เราจะต้องทำการแบ่งมันเนาะ นะครับ ให้ทำแบบนี้ครับ เราเลือก paneling นะครับ paneling อยู่ตรงนี้นะครับ tool path paneling นะครับ กดลงไปนะครับ หลังจากนั้นแล้วเราก็ใส่นะครับ ขนาดของโต๊ะเรานะครับ โต๊ะเรากว้างเท่าไหร่ โต๊ะเรากว้าง หกสิบ นะครับ หกสิบ ก็คือ หกร้อย มิลนะครับ สูงก็คือ เก้าสิบ ก็คือ เก้าร้อย มิลนะครับ อัปเดตครับ อ่า หลังจากอัปเดตแล้วเขาจะแบ่งให้เห็นไหมครับ งานของเราเขาจะแบ่งให้เป็น สี่ ชิ้น เออ เป็น สาม ชิ้นเนาะ หนึ่ง สอง สาม ชิ้นนะครับ อ่า ขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็คือ save tool path นะครับ save tool path เนาะ อ่า เวลากด save นะครับ เวลากด save save นะครับอ่าผมตั้งชื่อเป็น พี แอล นะครับ พี แอล paneling นะ ผมไม่ได้ใส่ตัวเลขอะไรนะครับ เดี๋ยวเขาจะจัดการให้ว่า panel หนึ่ง panel สอง panel สาม นะครับ ผมเซฟอยู่ใน Toolpath เนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เซฟนะครับ เรียบร้อยนะครับ อยู่ใน Artcam เนาะ อยู่ Desktop Artcam อ่า Desktop Artcam นะครับ Toolpath อ่า เลื่อนลงมาหา พี แอล ของเรานะครับ อ่าเห็นไหมครับ พี แอล ของเราอยู่ตรงนี้ นะครับ เขาจะแบ่งให้เลยว่า ชิ้นที่หนึ่ง ชิ้นที่สอง ชิ้นที่สาม นะครับ การการงานของเราก็คือเอาไม้ขึ้นไปนะครับ สั่งรัน พี แอล หนึ่ง นะครับ พอรัน พี แอล เสร็จนะครับ เราก็ขยับไม้มานะครับ ขยับไม้มา อ่า ให้มันตรง อ่า คือจุดรอยต่อระหว่าง จุดสิ้นสุดที่ เก้าสิบ เซนนะครับ ก็ขยับมาให้อยู่ที่ศูนย์ แล้วก็กัดด้วย พี แอล สอง ต่อนะครับ แล้วก็ขยับมากัดด้วย พี แอล สาม ต่อนะครับ Paneling ก็จะดีแบบนี้ นะครับ แบ่งได้ทั้งในแนว หรือคุณจะตัดไม้มาเลยก็ได้นะครับ ก็คือ หกสิบคูณเก้าสิบ แล้วค่อยมาต่อกันก็ได้ แต่ในที่นี้ก็คือเราจะใส่ไม้เอาเนาะ นะครับ ถ้าไม้มันยาว ด้านกว้างเนี่ย ชิ้นงานมันยาวกว่าความกว้างของโต๊ะเรา เราก็ต้องเป็นการตัดไม้นะครับ เป็นสอง สองชิ้น แล้วค่อยมาต่อเอา โอเคครับ ก็ ประมาณนี้นะครับ ไม่มีอะไรซับซ้อนมาก โอเค ขอบคุณครับ